คือต้องพูดสองอย่างคือถ้าเป็นลัทธิเก่าดั้งเดิมของเขาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นของพราหมณ์เขากลุ่มพวกนี้เขาเรียกที่เรารู้ในคัมภีร์พุทธคือพวกอริยกะ หรือพวกที่อพยพมาจากแถว แม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติสผ่านเข้าช่องแคบเดคคานเข้ามา ผ่านปากีสถานอัฟกานิสถาน เข้ามาแล้วก็เข้ามาในอินเดียซึ่งมาเจอลัทธิความเชื่อเก่าดั้งเดิมตั้งแต่โมเหนจาดาโล พวกในคัมภีร์พุทธเนี่ยเราจะเรียกว่าพวกมิรขะ พวกนี้มันอาศัยการสังเกต ท้องฟ้าดวงดาวเพราะมันเลี้ยงสัตว์ เมื่อเลี้ยงสัตว์อพยพไปตามที่ต่างๆเนี่ยมันก็เลยต้องคอยสังเกตหมดฤดูตรงไหนหญ้าจะหมดเมื่อไหร่พวกนี้มันก็อพยพไปเรื่อยพอเข้ามาเนี่ยมันพวกนี้มันทำการเกษตรมันก็สังเกต พระจันทร์อีกพวกหนึ่งสังเกตพระอาทิตย์อีกพวกหนึ่งสังเกตพระจันทร์พวกเลี้ยงสัตว์เนี่ยมักจะกำหนดด้วยดวงอาทิตย์ พวก การเกษตรก็สังเกตด้วยพระจันทร์ฉะนั้นพวกนี้ มันเกิดความเชื่อแบบนี้เกิดขึ้นก็ผสานความเชื่อทั้งสองกลุ่มเข้าหากัน มันก็เห็นการ กรณีแบบ จันทคราสสุริยคราสก็เก็บเป็น record เก็บจำนวนวันรอบของดวงดาวบนท้องฟ้าเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็ผูกเป็นตำนาน ไอ้ตำนานพวกนี้จะปรากฏในคัมภีร์เก่าของ พราหมณ์เขาเรียกส่วนใหญ่นะเป็นคัมภีร์ที่ชุดคัมภีร์ที่เรียกว่าปุราณะ เช่นอัคคณิปุราณะภควัตตปุราณะหรือที่เราเป็นแพร่หลายกันมากคือวิษณุปุราณะตำนานเกษียรสมุทรอันเนี้ยเป็นเป็นส่วนที่เป็นของพราหมณ์ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นพุทธ พุทธก็คงได้ตำนานเรื่องเล่าพวกนี้หรือองค์ความรู้พวกนี้ส่วนหนึ่งประกอบมาจาก ศาสนาพราหมณ์จริงๆในพระวินัยก็มีแต่ที่ปรากฏมากคือในพระสูตร ในพระสูตรก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเปรียบเทียบ พระราหูเนี่ย กับกิเลส อันนี้ปรากฏมากที่สุด ในพระสุตตันตปิฎก แต่ที่เป็นเรื่องแพร่หลายมากที่เรารู้จักคือจันทิมาสูตรกับสุริยสูตรซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับพระราหูไล่จับพระอาทิตย์พระจันทร์ แล้วพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยก็มาขอบารมีของพุทธเจ้า แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยอสุรินทราหูก็ยอมให้กับบารมีของพุทธเจ้า อันเนี้ยเป็นเรื่องเล่าโดยย่อๆแบบในอินเดียนะครับซึ่งมันส่งอิทธิพลอยู่ในภูมิภาคของเราครับ เออจริงๆแล้วพระราหูเนี่ยถ้าเราเราพูดโดยทั่วๆไปนะมักจะให้เป็นคู่ตรงข้ามกับฮีโร่ต่างๆเลยในวิษณุปุราณะเนี่ยก็เป็นคู่ตรงข้ามกับพระวิษณุพระวิษณุก็ทำลายชนะได้ก็ยิ่งใหญ่หรือแม้แต่ในรามายณะบทประพันธ์ของวาลมิกิเนี่ย ก็ให้พระหนุมานเนี่ยเก่งมากตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยต้องเก่งจนรบชนะพระราหูได้อย่างเงี้ย หรือแม้ในพุทธศาสนาพระราหูก็ตีว่าเป็นฝ่ายชั่วเป็นคู่ตรงข้ามเห็นไหมพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย หนีต้องไปพึ่งพระพุทธเจ้าพระราหูแสดงว่ามีอำนาจมากแหละแต่สุดท้ายพระราหูก็พ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้า เป็นคู่ตรงข้ามของสิ่งที่เอ่อสิ่งที่ดีทั้งหมด ที่เข้ามาเนี่ย อันดับแรกเนี่ยคงเข้ามาพร้อมกับ คนที่ประกาศศาสนา ในภูมิภาคนี้ศาสนาที่เข้ามาจากอินเดียที่มีอิทธิพลมากเพราะต้องยอมรับว่า เราเนี่ยมันเป็นกลุ่มอินโดจีนใช่ไหมคืออินเดียกับจีนเนี่ยมันจะเข้ามาผสมกันยกตัวอย่างง่ายๆ ความเชื่อเกี่ยวกับการทำนายของเราเนี่ยก็มีทำนายแบบเสี่ยงทายแบบจีน ใช่ไหมแล้วเสี่ยงทายเช่น ซี เอ็ม ซี อะไรเนี่ยเป็นแบบจีนกับทำนายแบบการการคำนวณเนี่ยแบบอินเดียฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ที่เข้ามาองค์ความรู้ในสมัยนั้นกลุ่มที่มีความรู้เนี่ยก็คือพวกพราหมณ์ก่อนก็นำความรู้พวกนี้เข้ามาผ่านการประกาศศาสนา ก็เอาความรู้เทคโนโลยีเข้ามาด้วยก็เหมือนมิชชันนารีทั่วไปผ่านการประกาศศาสนาแล้วก็เอามาเข้ามาสร้างก็ทำให้กษัตริย์เชื่อเราจึงเห็นเรื่องเกี่ยวกับพระราหูเนี่ยปรากฏอยู่ใน ทับหลังหรือสถานที่ต่างๆที่เป็นปราสาทขอมก็ดีที่เราเห็นมากที่สุดก็จะมีเซตเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทวดานพเคราะห์ ซึ่งก็คือ ความหมายเขาคือเทวดาในจักรวาลอันนี้คือกลุ่มแรกที่ที่น่าจะมีอิทธิพลเข้ามาก่อนเมื่อเข้ามาอยู่ในเมืองไทยใหม่ๆเนี่ยสัญลักษณ์พระราหูเราก็ในวัฒนธรรมเราก็ไม่ได้ในวัฒนธรรมสังคมเกษตรกรรมเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเรื่องพระราหูนะเรามีเรื่องตำนานเรื่องเกี่ยวกับกบกินเดือนไง จำได้ไหมถ้าเป็นเด็กๆสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีกบกินเดือนเนี่ยเราก็จะมีการเคาะเกาะเคาะไม้ไล่ จุดประทัดจุดอะไรยิงปืนก็มีจนตกมาใส่หลังคาบ้านคนคนตายในปัจจุบันนี้ก็มีเพราะดั้งเดิมเนี่ยเรามองว่าพระราหูเนี่ย เป็นลางไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็เลยมองว่าต้องขับไล่ไงหรือแม้แต่ในพิธีกรรมหลวงในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อพระราหูเสวยอายุเนี่ย ก่อนที่พระศุกร์จะเข้ามาเนี่ยเขาก็มีการส่งพระราหูไปแล้วรับพระศุกร์ เข้ามาก็มีพิธีกรรมแบบนี้เหมือนกันแปลว่า ทำไมเขาต้องไม่ทำตอนรับพระราหูทำไมต้องทำตอนส่งล่ะ มันมีการส่งนี่มันมีเชิงความหมายในเชิงไล่ฉะนั้นมันพระราหูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ลางไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าถามว่าในเชิงหลักฐานจริงๆในในบ้านเราเนี่ยพระราหูเนี่ยไม่ได้ มักจะปรากฏในศาสนสถานเพื่อมีเหตุผลสองอย่างคือประการแรกเนี่ยเพื่อเป็นการยืนยันความเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลพระพลาหูเนี่ยเป็นหนึ่งในเซตของดวงดาวแทนตำแหน่งเทวดาอนุเคราะห์ เมื่อเราสมมุติให้ศูนย์กลางแห่งจักรวาลเช่นปราสาทก็ดีแบบขอมคือแบบพราหมณ์นะหรือว่า โบสถ์หรือพระอุโบสถก็ดีเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลฉะนั้น ศิลปะอย่างหนึ่งที่ต้องสร้างคือสัญลักษณ์แทนพระราหูในสมัยอยุธยาที่พบเนี่ยเช่นที่วัดหน้าพระเมรุเนี่ย พระราหูก็เป็นครึ่งตัว เป็นครึ่งตัว ก็จะเป็น อยู่ที่หน้าบันพระอุโบสถซึ่งก็เป็นครึ่งตัว เป็นพระราหูครึ่งตัวกำลังทำท่าจับอยู่อยู่ใต้ พระนารายณ์ ก็เป็นคล้ายๆรูปยันของวัดไตรมิตร ก็จะมีพระราหูอยู่ข้างล่างเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นวัฒนธรรมเดิมของเราที่ก็คือเป็นพระราหูครึ่งตัวแต่อย่างไรก็ตาม พระราหูเต็มเต็มตัวหรือเต็มองค์เนี่ยก็มีปรากฏโดยเฉพาะในสมัยช่วงต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งซึ่งเข้าใจว่าอาจจะมีการสืบทอดมาเหมือนกันในสมัยช่วงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพระราหูเนี่ย อาศัยการเชื่อมโยงตำนานเกี่ยวกับเมขลานามสูรซึ่งเป็นตำนานเกี่ยวกับการปลูกข้าวฤดูกาลของเมืองไทยเนี่ยนางเมขลาเนี่ยไปขโมยแก้ว ของพระศิวะเจ้ามาคือพระอิศวรมาแล้วหลังจากนั้นก็พระอิศวรเลยใช้พระราหูเนี่ยมาตาม แก้วส่วนพระราหูก็เลย ไปบอกให้รามสูรช่วยไปตามแก้วให้ตำนานแบบนี้ ได้รับการสร้างขึ้นในสมัย ต้นรัตนโกสินทร์ก็มีอย่างภาพภาพหนึ่งที่ผมไปเจอเนี่ยคือพระภาพพระราหูที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยเป็นเป็นภาพที่สวยมากแล้วผมก็เมื่อเมื่อผมศึกษาผมทราบว่า พระอุโบสถหรือโบสถ์เนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลผมเห็นพระอาทิตย์พระจันทร์ผมก็พยายามเสาะแสวงหาเมื่อมีพระอาทิตย์พระจันทร์มันต้องมีสัญลักษณ์พระราหูปรากฏว่าก็ไปเจอไปเจอสัญลักษณ์พระราหู กำลังไล่ติดตาม พระจันทร์อยู่ ทำไมผมจึงเคลมว่าข้อนี้ ยักษ์ตนนี้เป็นพระราหูหนึ่งก็คือพระราหูของเราเนี่ยในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยเราจะเห็นวิธีการสร้างพระราหูมักจะถือเป็นขวานหรือค้อน ทำอาการไล่จับเห็นไหม แล้วเป็นภาพที่สวยมากมีมิตินะ มีมิติเราจะเห็นพระจันทร์เนี่ย กำลังหนี แต่แล้วหันกลับมามองพระราหูฉะนั้นพระราหูอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์พระอุโบสถทั่วๆไปเนี่ยเขาจะสร้างจักรวาลวิทยาสัญลักษณ์ทางจักรวาลเอาไว้หลัง พระประธาน แต่ของวัดโพเนี่ยไม่ใช่รัชกาลที่สามเนี่ยข้างในรับสั่งให้วาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุมังคชาดกหรือมโหสถ บัณฑิตมหาบัณฑิตแห่งกรุงมิถิลาแล้วผลักความเชื่อเรื่องผังจักรวาลวิทยาเนี่ยให้อยู่ทางด้านนอกอยู่คอสองทางด้านนอกฉะนั้นพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนอกที่รูปของพระจันทร์เนี่ยจะมีรูปของพระราหู ตามไล่จับพระจันทร์อยู่ อีกส่วนหนึ่งในศาสนสถานในพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็คือเอาตำนานเรื่อง พระราหูเนี่ย เรียกว่าในคัมภีร์อนาคตวงศ์ว่าพระราหูเนี่ยอสุรินทราหูเนี่ยจะเป็นเน็กพุทธเจ้าฉะนั้นก็จะมีการสร้างโดยเฉพาะในในวัดที่สร้างพระพุทธไสยาสน์ปางปราบอสุรินทราหู ก็มักจะมีสัญลักษณ์ของพระราหูเนี่ยอยู่ใกล้ๆ เพื่อให้สอดคล้องกับตำนานนี้ อีกส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจาก โหราศาสตร์ในการคำนวณโหราศาสตร์เนี่ย ตำแหน่งของพระราหูเนี่ยมันคือจุดตัดที่ โหราจารย์ต้องคำนวณ ต้องคำนวณในที่นี้คือบอกว่าถ้าไม่สามารถหาคำนวณหาตำแหน่งที่คำนวณแบบนี้ได้เนี่ย คุณก็เป็นโหราศาสตร์ไม่ได้หรือในอดีต ถ้าเกิดอีคลิปหรือหรือเกิดคาดโหรหลวงไม่ไม่คำนวณเลิกเวลาส่งให้กับ ทางวังหรือทางบ้านเมืองเนี่ย <coughs> มีโทษประหารชีวิตเลยนะฉะนั้นการคำนวณตำแหน่งพระราหูเนี่ย เป็นจึงสืบทอดได้สองอย่างสืบทอดผ่านกระบวนการจักรวาลวิทยาความเชื่อกับสืบทอดผ่านกระบวนการการคำนวณของโหราศาสตร์ครับ ตอนที่ผมเก็บข้อมูลวิจัยเกี่ยวกับพระราหูในเล่มเนี่ย พระราหูก็ยังไม่เกิดกระแสมากเท่าในปัจจุบันผมก็จนผมตกใจว่าปัจจุบันเนี่ยสัญลักษณ์พระราหูความเชื่อพระราหูเนี่ยปรากฏแพร่หลายมากเอาอย่างนี้แล้วกันว่าแทบทุกวัดมีกิมมิคเป็นพระราหู แต่ด้วยปัจจัยของเรื่องกระแสความเชื่อพระราหูหลังหลังวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นมาทั้งการเมืองต่างๆเนี่ยเกิดให้กระแสความเชื่อพระราหูแล้วคนก็ บูชาพระราหูผมเข้าใจว่า น่าจะเกิดการตีความหมายใหม่ พระราหู โดยตีความหมายจาก โชคร้ายเป็นสัญลักษณ์ของโชคร้ายเป็นโชคดีผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดหลังจากปีสามแปด ปีสามแปดเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญมากของเราเป็นช่วงเวลาที่เกิด สุริยคราสเต็มดวงสิ่งที่ถัดมาและเป็นปรากฏการณ์ถัดมาคือ เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ปีสี่สิบโอ้โหอันนี้คนก็เลยเชื่อมโยงสองประเด็นนี้เข้าหากันแล้วคนก็เกิดปรากฏการณ์บูชาพระราหูสร้างเริ่มเกิดกระบวนการพิธีกรรมบูชาพระราหูขึ้นเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นคนก็พอวิกฤตคลายแล้วเนี่ยเขาก็เลยให้ความหมายพระราหูใหม่ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยขจัดความชั่วร้ายความฝืดเคืองเศรษฐกิจแล้วตีความหมายใหม่ว่าพระราหูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโชคดี ถ้าเราไปตามวัดเนี่ยจะเห็นแบบศาลาตั้งหากเลย เป็นศาลาพระราหูแยกออกมาตั้งหากเลย จากความเชื่อศักดิ์สิทธิ์อะไรอื่นอาจจะให้อยู่รวมกัน แต่พระราหูนี่แยกไปตั้งหาก แปลว่ามันต้อง special ละ แล้วเกิดการ create นะ create พระราหูรูปแบบต่างๆ พระราหูหลายๆมือถือทรัพย์สมบัติถือกระบองถือเงินถือทอง หรือสร้างพระราหูดูแบบเป็นกิมมิคประดับอยู่ในศาสนสถานน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยผมชอบ ดูเป็นพระราหูแล้วดูแล้วน่ารักดีก็เหมือนกัน มิติของพระราหูในสังคมปัจจุบันเนี่ยคือมันมิติแปลว่าแต่ละมุมมองที่คนจะมุมมองเนาะผมก็ขอเสนอเป็นสองอย่างจากในหนังสือผมแล้วกันที่ผมเขียนไว้ก็คือ มิติของผู้สร้าง กับมิติของผู้เสพ มิติของผู้สร้างก็คือกลุ่ม เจ้าพิธีในการจัดพิธี ส่วนมากก็เป็นโหราศาสตร์หรือโหราจารย์ต่างๆนี่แหละ ที่เขาจัดพิธีต่างๆ พระราหูเนี่ยเขาย้ายอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้เกิดกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆ ในการทำพิธีรวมคนได้ และกลุ่มพวกนี้ก็มักจะจัดในวัด ซึ่งวัดที่จัดก็มักจะเป็นวัดเล็กๆคือเราก็บางครั้งเนี่ยถ้ามองในเชิงพุทธปรัชญาในการหลุดพ้นมาก เราอาจจะมองว่าอ้าววัดเล็กๆเนี่ยทำไมวัดพวกนี้ไม่พยายามสอนธรรมให้คนปฏิบัติธรรมหลุดพ้นทำไมให้ทำประกอบพิธีกรรมอย่างนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าวัดเดี๋ยวนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงคนในสังคมก็นอกจากไปทำงานค้าขายที่อื่น หรือไปทำงานไกลที่ทำให้การดูแลวัดเนี่ยก็ละเลยวัดไม่แทบไม่ได้เป็นศูนย์กลางเหมือนเดิมนะฉะนั้นทางวัดเนี่ยเมื่อมีกลุ่มคนเข้ามาติดต่อหรือเกิดไอเดียว่ามีสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คนนิยมมากราบไหว้วัดก็พยายามสร้างเพื่อให้ดึงดูดคนให้เข้ามา ซึ่งก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบเดินทางแล้วก็ได้ไปกราบไหว้ก็ได้กำลังใจเสริมกำลังใจ แล้วก็คลายความทุกข์ได้ด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของผู้เสพ กลุ่มของผู้เสพเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าที่ไหนจัดอีเวนต์หรอกเขาสนใจแค่ตอนนี้มันเหมาะสมมันเช่นเรารู้สึกไม่ดีไม่มีความสุขหรือประประสบวิกฤตทางครอบครัวเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เขาก็หาที่พึ่งหรือบางคนก็อาจจะติดตามอีเวนต์ก็ได้ มีอีเวนต์มีพิธีกรรม special หน่อยจัดพิธีกรรมพิธีกรรมนี้มันก็คงไม่ได้เหมือนการปล่อยนกปล่อยปลาที่ทำได้บ่อยๆมันอาจจะมีรอบของการทำแล้วก็ใช้เวลามากก็ทำให้เกิดความศรัทธาขึ้น ฉะนั้นกลุ่มแบบนี้ก็คือเหมือนเขาได้ไหว้แล้วเขาได้ปลดปล่อยได้สบายใจขึ้น อันนี้คือเป็นมิติของผู้เสพหรือมีคนทักในทางไม่ดีเนี่ยให้ไปไหว้พระราหูช่วงนี้ปีชงก็ดี น่าจะไปไหว้พระราหูเอาของดำไปไหว้อย่างเงี้ยก็ได้ทำเสียค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยเราก็ได้ความสบายใจมา เขาก็ยินดีที่จะทำ วัดก็ได้ประโยชน์คือกลุ่มผู้สร้าง ผู้เสพก็ได้ความสบายใจ ฉะนั้นก็คงดูถูกกันไม่ได้เพราะในวัฒนธรรมเรามันก็ผสมผสานอยู่แล้วพุทธพราหมณ์ผีเราอยู่ด้วยกันมาโดยไม่ขัดแย้งที่ผมชอบพูดเสมอก็เหมือนซาลาเปาลาวา เปลือกนอกของเราเป็นพุทธกัน แต่ข้างในเรามันเป็นลาวาเยิ้มๆถ้าเราพยายามบีบแรงๆไอ้ความเชื่อเรื่องผีก็ออกมาถ้าวัดพยายามจะสอนแต่พุทธปรัชญาอย่างเดียวเนี่ยคนก็จะหลีกหนีไปทางอื่น ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ผสานกันออกได้ไม่ใช่ให้บีบจนเละออกมาทุกอย่างกลายเป็นผีไปหมดเลยพุทธวัดทิ้งความเชื่อเรื่องหลักคำสอนเลยอันนี้มันก็เกินไปคงต้องผสานกันพระราหูเนี่ยเป็นส่วนผสานให้พุทธและพราหมณ์ผีอยู่ด้วยกันได้สัญลักษณ์พระราหูหรือความเชื่อพระราหูมันจึงดำรงอยู่ได้ครับ